แบบฝึกหัดที่ 3.5 ให้เขียนแผนภูมิแท่งกราฟแท่งนะครับ เปรียบเทียบข้อมูลที่กำหนด ใช้ในการเปรียบเทียบข้อมูลนะครับ จะสังเกตเห็นว่าในตารางนี้ก็คือตารางน้ำหนักเฉลี่ยของนักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่ง ก็จะมีอายุของเด็ก นะครับ น้ำหนักเนี่ยเขามีการแบ่งเอาไว้เป็นหญิงแล้วก็เป็นชาย ฉะนั้นสิ่งที่เขาให้ทำการเปรียบเทียบก็คือเปรียบเทียบในแต่ละอายุนะครับ ว่าหญิงกับชายมีความแตกต่างกันยังไงนั่นเองนะครับ อย่าง 6 ขวบเนี่ยเราจะต้องทำกราฟให้ อยู่ในระดับความสูงที่ โทษทีครับ อยู่ในระดับ น้ำหนักที่ 24 กิโลกรัม และชายเฉลี่ยอยู่ที่ 25 กิโลกรัม จนถึง 11 เนี่ยอยู่ที่ 42 และชายอยู่ที่ 44 นะครับ กราฟจะได้ออกมาหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ นะครับ เขียนให้มันครบถ้วนนะครับว่ากราฟอันนี้นะครับ แผนภูมิอันนี้คือน้ำหนักเฉลี่ยของนักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่ง นะครับ แทนค่าแท่งสี นะครับ ชายและหญิงเราจะสังเกตเห็นว่าในช่วงแต่ละอายุจะมีชายมีหญิง นะครับ 7 ปีก็จะมีชายมีหญิง พลอตความสูงตามตารางนะครับ ให้ความสูงให้มันเป็นไปตามตารางว่าชายเท่าไหร่ หญิงเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีตั้งแต่ 6 จนถึง 11 ปี ความสูงตรงนี้เป็นน้ำหนักนะครับ เฉลี่ยของแต่ละช่วงอายุที่เราจะเขียนเข้าไป นะครับ แค่นี้เองครับ สิ่งที่สำคัญก็คือใส่ข้อมูลให้ครบ มีชื่อ แกนตั้งเป็นค่าของน้ำหนัก แกนนอนเป็น อายุ นะครับ แต่ละอายุจะมีข้อมูลอยู่ 2 อันก็คือ หญิงและชายนะครับ หญิงใช้สีเดียวกันทั้งหมดนะครับ ทุกช่วงอายุ และชายก็ใช้สีเดียวกันทั้งหมดทุกช่วงอายุ เราใช้สีอะไรใช้สีเดียวกันทั้งหมดนะครับ ไม่สลับกันนะ ไม่เหมือนกัน จะใช้วิธีการแรงเงาหรือก็ได้นะครับ หรือใช้ระบายสีก็ได้